เออไหนอะไหน
ดูบ้านดูบ้าน
แชร์จอเลยนะปิดไมค์ในนั้นเลยปิดไมค์เลย
พี่เห็นจอปะ
มึงเล่นแรกไฟเดียวมึงจะตีกี่หัววะ
เล่นไฟเดียวแป๊บเดียวเองใช่ปะ
เออ
พี่ดูพี่ดูพี่ดูได้ยินได้ยินได้ยิน
ลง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 
ได้ยินปะพี่
ลงเลยลงบ้านเรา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 
ในดิสเลย
รวมกันเยอะๆตรงนี้
เอาตัวยืนไม่ต้องทำตัวล้มไม่ต้องทำตัวล้มเอาตัวยืน
กลัวเลยอ่ะ
นี่ตีไปกี่หัวแล้วน่ะ
เยอะอยู่
อันนี้ลำอยู่
เอาศพมาด้วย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 
อันนี้ไอ้เพื่อนตายอ่ะเราไม่ชุบเพื่อนอ่ะ
ตายสิ
โอ้โห
ชุบเพื่อนได้มึงชุบมึงชุบเพื่อนได้
ช่วงไหลใช่ป่ะน้อง
ใช่พี่ก็เมื่อกี้ตีไปสามแล้วอ่ะอย่ายุ่งกูจะเอาไฮไลท์สตี story แรกของกูกูจะเอาไฮไลท์ story แรกของกูกูจะเอาไฮไลท์ถอยถอย
เอาเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
ตายเฮ้ยโหลโหลโหลตีตายไปเยอะมากตีตายไปเยอะมากเอาเอาไปเอาไปทิ้งหน่อยตีตายไปเยอะมากตีตายไปเยอะมากไปทิ้งหน่อย
ตีไปสี่หัวหรอห้าหัวหรอเมื่อกี้นะ
ตีตายไปเยอะมากถอยหน่อยประมาณห้าห้าหรือหกอ่ะอันนี้ก็ถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอยเดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อน
เอาศพไปข้างหลังเอาศพไปข้างหลังดิ
เนี่ยผมตีหลังหัวตอนตีตายแล้วเหรอ
ไม่เหรออันนี้มึงตีเหรอ
เพื่อนตายปะเนี่ย
เฮ้ยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
เอาเปล่า
เฮ้ยมึงชุบเขาทำไมไอ้เปี๊ยก
มันล้อหลอกผมพี่มันล้อหลอกผมผมชุบมันขึ้นมาคุย
ผมก็เล่นเนี่ยเราไม่ต้องด่าอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ
เอาเปล่ามึงล้อมึงล้อเรียกกูมึงเอาเปล่า
เจ็บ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 มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วแทงแทง
โอ้โห
โทษโทษโทษ
เพื่อนตีเพื่อนโปโล
มันรู้ความอ่ะมันมันตายอยู่มันรู้ความอ่ะ
เพื่อนคนเดียวสวยสวย
โอ้เล่นก็ชอบบิดไม่ใช่หรอ
ใจเย็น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 น้องชายอย่าร้องไห้น้องชาย
พี่พี่พี่โปโลเสียงหล่อมากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังจบก็ได้น้องชายพี่โหยจะร้องไห้กันทำไมนี่อืมสอดตาย
ไอ้กะ
จะคุยกันทำไมนี่จะด่ากันทำไมมันเล่นกระชับมิตรจะด่ากันทำไมขำๆก็ได้มันนี่หน่อยมาให้พี่ตีหน่อย
เอาครับพี่
ตาย
ไม่ตาย
ตายยัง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 
ตายได้ยัง
ตายยัง
ไม่ตายหรอก
เลยเลยซ้ำดิซ้ำดิมึงซ้ำดิมึงซ้ำดิ
เราจะทะเลาะกันทำไมหือกระชับมิตรอ่ะ
ดิซ้ำดิซ้ำดิ
ถอยถอยถอยเอ้ยรถบังรถบังเพื่อนรถบัง
ยาย
แต่ขอขอปืนได้ไหมขอปืน
รถบังรถบัง
อยากห่ออยากห่อ
มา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 
เออเออเออเดี๋ยวตายพี่
กดให้กดให้กดให้
เฮ้ย
เฮ้ยเบลมึงก็ออกดิเบล
เฮ้ยต่อต่อต่อ
เฮ้ยซ้ำขอสามร้อยได้เปล่าเพื่อน
ได้ได้รอลุกมึงรอมึงรอดูตอนตอนลุกตาย
เออเอาเร็วๆเพื่อนดีๆขอสามร้อยดิ
อะไรเฟรมเฟรมเหลือสามสิบ
เอาดีๆเอาดี
ตายเปียกอย่าบังดิ
พี่หน้าแดงพี่ไม่หายแดงนะพี่
ตาย
โหลโหลพี่ยังไม่ตาย
ตายตาย
ฮัลโหล
ตาย
ไหนอ๋อ
ตาย
อันนี้เขาเล่นหมดตายปะ
ไม่คือตีหัวตายนี่คือตีหัวตาย
อ๋อตีหัวตาย
ให้พี่ดูพี่ดูช็อตที่ตีกับตลอตลอปะตลอ
ไหนไหนไหนไอ้หน้าร้านเสื้อผ้าละ
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยโดนตีโดนผมตีหลังหัวผมจัดกูโหไม้กูอย่างคม
เราเราขึ้นมา
ไม้กูอย่างคมอ่ะไอ้เหี้ยกูตีตลอตายอ่ะ
ตกตก
นี่คือพูดไปเรื่อยเพื่อนก่อน
ศพศพมึงอยู่ไหนศพมึง
ไม่ไม่เพื่อนเอาไปแล้วเดี๋ยวกูตีต่อ
ไอ้โปโลโปโลไหนมึงกลับกลับยิงกลับโปโล
ไม่ไม่อะไรพี่
ย้อนกลับมาดิ
ทำไมพี่
ย้อนกลับมาไหน
ผมพูดไปเรื่อยพูดคนเดียวหมดเลย
ไม่ใช่อามึงก็เปิดต่อดิเปิดต่อ อามึงฆ่าเสร็จตอนที่มึงออกมา
ผมจัดกู
อาหน้าร้าน
โอ้ไม้กู
มึงมึง พต๊อปพต๊อปมึงเห็นนี่ยืนมาคงแบบว่า แบบที่มันโดนล็อกมืออยู่อ่ะ
เออมันคือใครอ่ะพี่
ไอ้ก็แบบกูรอตำรวจปลดล็อกมึงมึงแม่งฆ่าตำรวจหมดกูไม่รู้จะทำยังไงมันมันไปเอามาจากในคุกนั่นอ่ะ
มันยืนรออยู่ไงนานแล้วมันคือใคร
เราเราขึ้นมา
ไม้กูอย่างคมอ่ะไอ้เหี้ยกูตีตลอตายอ่ะ
ตกตก
อยู่ในเพื่อนก่อนอยู่ในเพื่อน
ศพศพมึงอยู่ไหนศพมึง
ไม่ไม่เพื่อนเอาไปแล้วเดี๋ยวกูตีต่อไหมให้กูตีต่อไหมเอาไง
ลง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 เล่นดิลงลง
ไม่ไม่เอาเยอะไป
ลงไปเล่นลงไปเล่น
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเขาชุบแล้วเขาชุบแล้วเขาชุบแล้วตัวเนี้ย
แล้วใครมีศพลงไปเล่นวะ
ตายตายก่อน
เฮ้ยสวย
เอาดี
เฮียกูลั่นจัดเลยมึงเอาไปเล่าเลยมึงเอาไปเล่าเลยมึงเอาไปเล่าวีรกรรมกูนะมึงเอาวีรกรรมกูไปเล่านะ
ไปเอาเอาเกมนี้เอาเกมนี้
ตาย
สวย
อะไรนะ
ไม่โปรมันโหดจริง
ตายไอ้เหี้ยมึงเอาวีรกรรมผมไปเล่านะตายหมด ตายหมดเลยกูตีตลอตายหมดเลยอย่างละไม้
วัดที่เขาขอวัดเขาขอวัดเพื่อนเขาขอวัดเขา
ตายกูตีตายหมดเลย
ได้ไงอ่ะทำได้ไง
กูตีตายหมดเลยหกตัวหกตัวผมพูดไปเรื่อยจัดอ่ะไอ้เหี้ย
จัดไอ้เปียกไม้อันนี้มึงฆ่าเป็นสิบเลยกูถือไม้มากี่กี่ปีแล้วน่ะจะครบกี่เดือนแล้วไม่รู้กูยังฆ่าไม่ถึงเท่ามันเลยน่ะ
ไม่นี่คือคือต้องบอกว่านี่เป็น story แรก
อ๋อ story แรกด้วยใช่ป่ะ
ครับ
โอเคไอ้เปียกไอ้เปียกมีป่ะเปียกไม่มีหรอกมั้ง
เปียกก็มีไอ้เปียกบอกว่าเดี๋ยวรอดูของกูต่อไอ้เปียกบอก
มีมีเดี๋ยวให้ดูใช่
เออเปิดให้พี่เกตต่อดิไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วพับจงพับจอยไม่มีนะเพื่อน
ไม่มี
ไม่มีนะเพื่อน
User joined your channel.
ที่รักนี่อาบน้ำหมออาบด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่ะดูคือกูก็ถามว่ากูโหดไหมกูก็กูโหดในระดับนึงนะแต่พอแบบพอแบบกูเตรียมอัดแล้วพอกูจะได้โชว์แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ไหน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 
รอไปด้วยนะ
เออมึงเข้าไปเปิดให้พี่เกตอ่ะมึงเข้ามาเปิดให้พี่เกตดูดิอะไรมึงอะอะไรมึงอะ
ดูไอ้เหี้ยกูพอ
ปิดปิดไมค์ในดีในดีดีดิ
พอกูได้โชว์อะไรแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยดูนะ
พี่เกตดูมันอยู่ปะ
ไหน
เกตดูอยู่ปะ
พอจะได้โชว์นะดูนะ
ยังไม่ดูเลยอ่ะอ่ะ
เขาจะได้โชว์ไปอย่างนี้ตลอดเลย
ใช่นั่นน่ะ
อันอันนี้อันนี้ในวงไฟนะดูแป๊บนึง
โอเค
อันนี้เดี๋ยวมึงเปิดช็อตโถๆให้เขาดูดิ
ไม่ใช่
มีไหมเนี่ยเพื่อนช็อต
ช็อตไฟไหนวะช็อตไฟ
เปิดมาฮาเลยนะไอ้สัตว์
ไม่อะไรกูเดี๋ยวเสียงแฟนกูหลุด
อ้าวเหรอ
ไม่พี่
นี่นี่ช็อตไฟนี่ช็อตไฟช็อตไฟนะครับ
อันนี้เดี๋ยวช็อตดิพี่แกดูของมันใช่ปะ
ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพิจารณาคลิปไปนึง
ไอยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เปียกถ้างั้นอ่ะ
อ๋อได้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แล้วบอก
คือไม่มีเพื่อนคือมีหรือไม่มี
พิจารณาพิจารณาไฟอยู่
อ๋อโอเค พิจารณาอยู่พี่เดี๋ยวพับจอไปเจอเปียกมันเปิด SMD ใครซวยเปียกซวย
SMD คุยไม่มีหรอกอ่ะดูนะครับดูนะ
ไม่ยินเสียงอ่ะ
ก็ปิดไว้ก็ได้หรือจะเปิดก็ได้
มามามาตรงป้ายเนี่ยป้ายป้ายเนี่ยพี่ป้ายป้ายเขาเรียกป้ายอะไรวะเนี่ย
โอ้โหกว่าจะพูดได้นะเว้ยอย่างนี้ไม่ผ่านนะเปียกเอาตรงๆนะ
เออฮะเออเออป้ายป้ายป้ายตัวพีอ่ะ
เดี๋ยวตัวอย่างเล็กเลยเฮียป้ายตัวพี ป่วยให้เพื่อนต้องมาขับมามองหาใช่พีหรือวะเวอร์เอ็นวะ
ไม่
เออจะต้องต้องสอนวิธีการลงใหม่เว้ยจริง
ครับพี่
แต่ไม่เป็นไร
ไปไปไปเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นไปเล่นซ้าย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 เบรกให้ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย
ซ้ายแต่มึงวิ่งมาขวานะ
ซ้ายไปเล่นซ้าย
ถูกปะมึงวิ่งมาขวาแต่เขาไปเล่นซ้ายเหรอ
ก็ผมไล่ให้มันไปซ้ายไงพี่ผมก็ไฟผมทั้งคอไฟผมทั้งอะไรไงพี่
อ๋อโอเคโอเค
คือคิดมาหมดแล้วพี่ว่าเพื่อน
อ๋อเออว่ะได้ได้ได้ต่อเลย
คิดมาหมดแล้ว
เล่นซ้ายไปเล่นซ้ายสบไปสบไปสบไปเล่นซ้าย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 เบรกให้เบรกให้ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายเบรกให้กูเบรกให้ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
เนี่ยปืนปืนมันต้องปืนมันต้องยิงด้วยแล้วก็คอไฟด้วยเนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการ
ครับผมแล้วผมก็ผมก็พยายามแบบเบ่งไปซ้ายเพราะว่าเพื่อนเริ่มไปซ้ายแล้วผมก็พยายามเบี่ยง
เบรกให้กูเบรกให้
ใช่ป่ะบอสไอ้บอสอยู่อยู่นี่ว่ะ
อยากดูไฮไลท์บอสป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่ได้อัด
ไอ้บอสมันมีแต่ไฮไลท์เป็นตำรวจอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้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 
มันไม่ค่อยมีแบบปืนเขาไม่ค่อยเยอะเนาะเนาะบอสเนาะเลยแบบว่าไม่ไม่ได้เล่นอะไรมากมาย
ผู้หญิงเล่นปืนด้วย
ไปเล่นกับเพื่อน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 
เออเดี๋ยวกูส่งออกเปียกมึงเข้าไป
กูต้องนอน
กูเบรกให้กูเบรกให้ไปเล่นในไฟไปเล่นในไฟไปเล่นในไฟ
ตรงนี้อย่างเยอะเลยเปียกยังไงต่อตรงเนี้ย
เบรกให้เบรกให้เบรกให้เล่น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 เบรกให้เบรกให้เบรกให้
เบรกเบรก
ถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่ามันเกิดแล้วไงแต่ต้องยิง
เล่นในไฟเดี๋ยวผมไปเล่นในไฟได้เคลียร์นะพี่
มีเหตุผล
ใช่ ถ้าสมมุติชุบไปแล้วจังหวะเปียกฮะ
ไม่มีบอกเลย
ย้อนกลับไปดิย้อนกลับไปดิ
ไม่เป็นไร
ไม่มีใครบอกจริง
ไม่ไม่
ย้อนกลับไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปียกคือมันพลาดด้วยบางทีอ่ะ
ไม่เอามาดูดิเนี่ยเห็นไหมกูเอ้ยกูเห็นเพื่อน
ไฟได้เคลียร์นะพี่
อ่ะกูนะกูเห็นเพื่อนเยอะนะเอา
อ่ะฟังดิฟังที่มันพูดดิ
ไม่มีใครบอกเลย
ไม่มีใครบอกเลย โอ้โทษเพื่อนอย่างเดียว
โทษเพื่อนก่อนแล้วอันดับแรก ได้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 อยู่ได้อยู่บอกไม่มีใครบอกเลย
ไม่มีใครบอกจริงอ่ะ
โอ้โทษเพื่อนก่อนเลยนี่หว่า
อ๋อเขาบ้าบอกตะโกนแล้วแต่เสียงไม่ถึง
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเล่นมีดด้วยสวยสวยเล่นไป
กูโดนใครแทงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูดิ
ใครแทง
กูแบบกูรีบผ่านเลยกูรีบผ่านเลย
ใครแทงวะ
ไอ้เหี้ย
ตัวมันหายปะ
หลอนดิ
หลอนจัดไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
เอ็ม เค ทู เหรอต้องรอขึ้นตอนบวกสี่ดีกว่า ถือว่าคมอยู่นะ
ไม่ไม่มันเล็กเยอะมันเล็กเยอะมันเล็กเยอะ
ถือว่าคมอยู่สี่นัดสี่นัดได้อยู่
ข้างหน้าเป็นใครไม่รู้ยิงไว้ก่อน
เปียกเอาเพื่อน เปียกกลับกลับกลับหน่อยเปียกกลับถือว่าคมอยู่คมอยู่คมคมอยู่เจ็ดนัดเจ็ดนัดเจ็ดนัดได้อยู่นะ
ยิงใครอ่ะ
ไม่มันมันมันนี่กูกูเล็งหลังกูกูพ่อบ่าหลังอยู่
อ๋อโอเค
นี่มานี่บอย
เฮ้ยเมื่อกี้นี้ใครตายไอ้ด่า โดนดีโมโดนดีโมข้างรถอ่ะข้างรถเบลเลอร์มันอ่ะ
ไหน
นั่นแหละตรงนี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวยสวย
นี่ช็อตช็อตนี้แบบผมโคตรแบบคือ sense เกมผมดีอ่ะดูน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 ะดูดูนะ ปุ๊บเห็นไหม
เฮ้ยตัวตัวตัวนึงวิ่งหนีตัวนึงวิ่งหนีตัวนึงวิ่งหนีเห็นไหม
เห็นไหม
อ๋อเออคือเราต้องมองรอบๆถูกต้องป่ะ
อ่าถูกครับ
มองเพื่อนด้วยถูกต้องไหมว่าเพื่อนไปอยู่ตรงไหนขาว
ดูนะปุ๊บ
เฮ้ยกูเห็นตัวตัวตัวนึงวิ่งหนีตัวนึงวิ่งหนีตัวนึงวิ่งหนีเห็นไหมเห็นไหม นู่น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 เห็นไหมเห็นไหมนู่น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 
นู่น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  นู่นอ่ะ เอาไง
คือบางทีจะแบบ sense เกม
อ่าแล้วทำไมถึงซ่อมไม่ซ่อมรถไปเหรอวิ่งตามใช่ป่ะอ๋อกินยาวิ่งเฮีย จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงต่อ ทิ้งศพเออ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้าขวามือหน้าขวามือเปียเห็นปะ มีเซนเกมดีอ่ะมีสองตัว
สองเหรอสองเหรอเออเนี่ย
ดีทำไม่ตายดีทำไม่ตายเพราะมันทำไม่ได้ตรงเนี้ย
ภาพมันไม่ตรง ภาพมันไม่ตรงภาพมันไม่ตรง
ไม่กูก็แต่กูเล่นดีนะไอ้เหี้ย
คือครับ
ส่วนน้องต่อไป
เย้ใครตีปะมึงว่าเพื่อนเมื่อกี้
คิริวคิริว อาบน้ำเหรอเนี่ย คิริวตี
จบแล้วครับจบแล้วครับก็ประมาณนี้ครับผม แต่มีแต่ดูคลิปก่อน คลิปไหนวะ มีคลิปมีคลิปอีกนะ คลิปช็อตไหนวะเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเซ็นเซอร์คลิปนึงนะครับ ไม่กันก็กันกันหลุดเสียงหลุด
ไอ้เหี้ย
มีมีครับมีมีมีหลายไฟเลยถ้าอยากดูได้ดูได้
ไม่ผมมีพี่เกดดูปะพี่ของผมมีปะ
เพื่อนมีคลิปล่ะเพื่อน
ไหนมีเหรอมีเหรอปโลมีอีกเหรอ แค่อันนี้เองนะแค่เล่นแบบเล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไงนะไอ้เล่นแค่เฟสเดียวเนี่ยนะ
พี่เกดดูปะพี่เกดดูปะ พี่เกดดูไหม
เดี๋ยวได้ไหน
เกดดูอันนี้อันนี้เป็นช็อตแบบฮาฮาขำๆช็อตขำๆพี่ช็อตขำๆแต่ว่าไม่ค่อยขำเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงใน story ไม่น่าขำพี่ดูอยู่ปะ
ดู
ตายก็ไม่บอกน้องเงียบเลยเหี้ย ไม่ตายก็ไม่พูดเงียบเลยคุย
อ่ะแล้วทำไมทำไมมึงถึงมาฆ่าบนนี้อ่ะ
เพราะว่ามันหลุดมา
ฮะ
ฮัลโหลพี่เกมนะครับไอเปียกขับพี่อะไรไม่รู้ครับ
ฮะ
เปียกลอย
เฮ้ยเปียก
ไอสัตว์หัวร้อนเหี้ย
ไม่ผม ไม่เองพี่ผมไม่ได้
แล้วมึงทิ้งศพเขาเลยปะ
ทิ้งพี่ต้องทิ้ง
แล้วมึงฆ่าแล้วแล้วเขาเกิดได้ไง
เปียกอธิบายที่เขาเกิดเพราะอะไรนะ
เขาเกิดเพราะว่าไอ้โปโลชุบพี่มีคลิปตอนชุบอยู่
แล้วมึงชุบเขาทำไมอ่ะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่า story จบแล้วโห
อ๋อ
พูดให้งงตั้งนาน
อ๋อจบแล้ว
ใช่ก็ก็วิ่งกลับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ด้วยความโง่ของไอ้เปียก
อืมโอเคเข้าใจคิดว่าติดเล่นแต่พวกมึงชอบติดเล่นกันจริงๆนะเว้ย
<laughs> พี่เกตจริงใจใหญ่เลยเปียก
เออ
ไม่มีหรอกโหรู้อยู่เวลาไหนอ่ะใช่ปะเปียก
ใช่เพื่อน
โหรู้หมดอ่ะจริง
อืมโอเค นั่นแหละนั่นก็ ไอ้เปียก
ว่า
ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวพี่บอก คนดูก่อนไปดีกว่าพักผ่อนดีกว่าเนาะ
ไปไหน ไปไหนไปไหน
ไปไหนยังไม่ไป
ไปนอนแล้ว
ผมเข้าใจพี่อยู่พี่อายุเยอะไงพี่แก่แล้วอยากกับพี่ชาย
เปียก
ครับพี่
ไม่แก่เว้ยก็ไปพักผ่อนพักผ่อนใช่ปะล่ะ
ถึงโดนสวนนะสัตว์
พี่กินข้าวไหมพี่กินข้าวยัง
กินแล้ว
ได้พี่แล้วพรุ่งนี้พี่มากี่โมงครับพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้จะบิดคนดูไหม
ไม่มีพรุ่งนี้ก็มาห้าโมงเหมือนเดิมเลยเวลาเดิม
ห้าโมงห้าโมงของของเดือนไหนพี่
ห้าโมงของเดือนนี้ดิ ของวันนี้ด้วย
แต่พี่ก็ยังมาร้านปกติอะไรปกติ
มาหกโมงเลยพี่จะเหมือนลุงจะได้เหมือนลุงพอดี
เองพวกเองอ่ะมาเถอะจริงๆนะ พรุ่งนี้ขอให้มานะ
ไม่มีตอรี่เวลาถ้าพรุ่งนี้มีก็ได้เสมอ
จริงมีตอรี่ปะล่ะ
ไม่มีพรุ่งนี้ก็ต้องมาเล่นปกติเว้ย
อ๋อเขาอยู่ในแก๊งแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่มา มาปกติ
คือเดี๋ยวพูดให้ผมต่อยแล้วขอมีด
เออน่ะเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวลองเต็มมาคนดูไว้เจอกันนะครับ
โอเคครับ ก็อยากให้ทุกคนก็นั่นแหละฮะ
ช่วยกันติดตาม
ค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมปิดผมผมปิด stream ให้โอเคไหม
อ่าโอเคได้เปียก
อ๋อครับผมสวัสดีครับ ผมก็เออไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมคัดนะคัดนะหนึ่งสองสามโอเคครับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอบคุณคนดูมากนะครับผมเดี๋ยวไว้มีเรื่องตื่นเต้นหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวมาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็พักผ่อนนะครับผม ตอนนี้วันนี้ก็สนุกมากครับผม ครับผมแล้วก็
บ๊ายบาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นแล้วก็ถ้าถามคือเนี่ยคือคือผมสั่งเด็กในแก๊งไปนะครับว่าคือเล่นอ่ะอยากให้ทุกคนอัดโอเวอร์ตลอดนะครับผมเวลามีอะไรผมจะได้เปิดให้คนดูประมาณแบบนี้ครับแบบเวลาเราจบ story แล้วก็จะมานั่งเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนดูดูว่าเราอ่ะบริสุทธิ์ใจจริง
ถึงไม่ถึงไม่ได้ stream ก็ตามถูกต้องปะ
อ่าถูกครับเห็นไหมครับ เวลาผมไม่ stream ผมก็อัดคลิปผมอัดโอเวอร์ตลอด มีคุยนอกมีอะไรไหมครับ ก็ไม่มีเห็นไหมครับ ผมก็นั่นแหละฮะอยากให้ทุกคนก็ ติดตามตอนต่อไปครับผมว่าจะเป็นไงเราครับคืนนี้ก็สวัสดีครับผม ลุงลุงหงอก
ฮะ
User disconnected from your channel.
อะไรอ่ะ งั้นไปไปดูบอลแล้วกันเนาะครับเดี๋ยวพี่ส่งคนดูหาบอลดีกว่าไอ้โปโลจะไปแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไอ้นี่กันนะน้อง
ให้ผมบอกลาไหมพี่บอกลาก่อนไหม
อ่ะบอกลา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 
ครับก็ไปเดี๋ยวไปนอนนะครับ เจอกันทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวพี่เกตต้องไปพักเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอหมอฟัน
ฮะ
User disconnected from your channel.
ได้มันเอากูมันเอากูสองคนเลยนะเดี๋ยวไปดูบอลแล้วกันครับคนดูว่ะ ติดตามบังบอลซอยแบด